ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอ่อนแอจากเดิมไปมากโขนะครับแต่ว่าเงินหยวนเนี่ยก็ยังไม่ใช่คู่แข่งของเงินดอลลาร์ฮะและไม่มีทางจะมาทดแทนเป็นเงินสกุลสำรองได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมองแบบนั้นเนี่ยที่คิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของแบบว่าข้อถกเถียงกันนะครับระหว่างเงินหยวนเงินดอลลาร์อะไรจะมานะเพราะซึ่งล่าสุดก็รู้ว่าอเมริกาเนี่ยมีการเพลี่ยงพล้ำนะครับแล้วก็อ่อนแอลงไปเยอะซึ่งบรรดานักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ออกมาวิจารณ์นะครับว่าทำไมอะไรคือเหตุผลทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนแอลงครับทำไมทำให้ในนานาประเทศเนี่ยนะครับต่างหนีออกจากเงินดอลลาร์หาสิ่งอื่นทดแทนมาแทนดอลลาร์คุณเจมส์ รักกาเนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังแล้วก็เจ้าของหนังสือ The Currency War นะได้ออกมาบอกว่าปัจจัยสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยคือตอนที่สหรัฐอเมริกานะทำการยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของทางรัสเซียนะครับกว่า สามแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวหลังจากเกิดเหตุการณ์ sanction คว่ำบาตรและก็สงครามยูเครนครับนั่นทำให้ทั่วโลกเนี่ยมองว่าอเมริกาไม่ได้เสรีอีกต่อไปแล้วนะครับถ้าวันนี้เนี่ยประเทศของเราเนี่ยทะเลาะกับอเมริกาล่ะทะเลาะกับดอลลาร์ล่ะจะโดนกีดกัน sanction บ้างหรือเปล่าเขาจะยึดเงินสำรองของพวกฉันไหม ดังนั้นเนี่ยการถือเงินดอลลาร์ที่เคยเสรีและก็สภาพคล่องในทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ้ยควรจะต้องกระจายความเสี่ยงบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดอย่างนี้จริงๆปุ๊บประเทศเราเนี่ยชะงักชะงันเลยนะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยจีนมีบทบาทในเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะครับเริ่มมีการจับกลุ่มนะอย่างเช่นทางมาเลเซียเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันว่าจะมาตั้งเป้าทำ Asian Fund หรือเปล่าหรือว่ากองทุนของเอเชียแทนที่ของ ไอ เอ็ม เอฟ ครับก็เป็นกองทุนที่เกิดมาเพื่อเอเชียจริงๆเลยนะครับไม่ใช่มาจากทางตะวันตกครับเพราะหลายคนก็มองว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่ได้มาช่วยเขาแท้จริงนะครับแต่เอามาแปรรูปสมบัติของพวกเขาเอาไปขายต่างประเทศซะมากกว่าครับอีกทั้งนะครับในฝั่งของน้ำมันเนี่ยนะที่เป็นเปโตรดอลลาร์ที่คนค้าขายด้วยเงินดอลลาร์เนี่ยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ transaction ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เริ่มจะแปรพักมาหาสกุลทางเลือกเช่นหยวนกันแล้วนะฮะเช่นพี่ใหญ่ครับทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมนะครับกลุ่มกับทางจีนกับทางรัสเซียด้วยรวมถึงเปิดกว้างมากขึ้นในการซื้อขายน้ำมันของพวกเขาด้วยสกุลอื่นนะครับแล้วพอพี่ใหญ่ไปนะทางตะวันออกกลางเนี่ยก็มีท่าทีที่จะมาซื้อขายสกุลอื่นนอกจากดอลลาร์อย่างเช่นหยวนมากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับทางบราซิลเนี่ยนะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ นะครับก็เริ่มเปิดโอกาสว่าจะซื้อขายกับจีนเนี่ยนะด้วยสกุลหยวนและสกุลเรียลของบราซิลนะครับซึ่งสองชาตินี้เนี่ยก็เป็นชาติผลิต สินค้าเยอะอยู่แล้วอย่างจีนเนี่ยก็เป็นโรงงานของโลกนะครับบราซิลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีแร่มีค่ารวมถึงอาหารเนี่ยชั้นนำของโลกอีกด้วยและนี่มีนับเรื่องของการที่จีนกับรัสเซียจับกันมากขึ้นนะครับซื้อขายเป็นหยวนกับรูเบิลพร้อมทั้งรัสเซียเนี่ยจะผลักดันหยวนสู่เวทีโลกด้วยนะเป็นประเทศที่สามนะครับเช่นแอฟริกาละตินอเมริกาอะไรพวกนี้ครับซึ่งหากพูดถึงจุดนี้ก็เรียกว่าชัดเจนนะครับว่าบทบาทของดอลลาร์ในเวทีโลกเนี่ยก็ค่อนข้างลดจริงๆนั่นแหละนะครับจากน้ำมันที่เคยซื้อขายดอลลาร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่พี่ใหญ่น้ำมันก็จะเริ่มมาขายสกุลอื่นมากขึ้นยังไงสัดส่วนของดอลลาร์ก็ต้องลดลงไปอยู่แล้วนะครับรัสเซียก็มาเทขายในฝั่งของหยวนกลุ่ม บริกส์ นะครับที่เคยแบบว่าต้องซื้อขายด้วยดอลลาร์กันเนี่ยก็เริ่มจะจับกลุ่มซื้อขายด้วยสกุลของตัวเองกันแล้วเราถึงเอเชียมีความตั้งใจในทำการสร้าง Asia Fund มากขึ้นนะครับแล้วก็ชัดเจนครับว่าจีนเนี่ยมีบทบาทต่อการค้าขายไปทั่วโลกนะรวมถึงยุโรปด้วยนะครับและนี่มีนับเรื่องของการที่จีนเนี่ยปล่อยกู้โครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นแบงก์ เอ ไอ ไอ บี เนี่ยไปทางชั่วทั่วเอเชียอีกด้วยเพื่อสร้างพวกโครงการ One Belt One Road หรือ Belt Initiative แน่นอนว่าทำให้ประเทศพันธมิตรนะครับก็เป็นหนี้จีนค่อนข้างเยอะพอเป็นหนี้จีนสกุลหยวนเนี่ยก็ต้องใช้เงินสกุลหยวนนั่นเองก็เป็นหลักการที่ทางพี่ใหญ่อเมริกาเนี่ยใช้มาก่อนตอนที่สามสงครามโลกครั้งที่สองนะครับดังนั้นนะครับธีมหนึ่งที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นตอนนี้ก็คือการลดทอนการพึ่งพาดอลลาร์ไปทั่วโลกหรือเรียกว่า de-dollarization นั่นเองนะครับแต่คำถามคือว่าแล้วอะไรจะมาแทนเงินดอลลาร์ล่ะจะเป็น Chinese หยวนหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่าท่ามกลางทางถกเถียงกันนะครับแต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมองว่าจีนเนี่ยยังห่างไกลนะครับกับความว่ามาทดแทนเงินดอลลาร์ในมุมของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศครับแยกทีละประเด็นนะครับเงินที่เอาเงินเทรดค้าขายก็ส่วนหนึ่งนะครับสองเนี่ยก็คือเงินทุนสำรองนะเงินค้าขายเนี่ยถ้าเป็นคู่ค้าของจีนเนี่ยก็อาจจะเปิดกว้างขึ้นนะครับในการใช้เงินหยวนของจีนนะแต่ในมุมของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนี่นะครับต้องเรียกว่าห่างไกลแบบไกลโขเลยฮะนอกจากนั้นนะครับนักลงทุนชื่อดังเช่นคุณชามักนี่นะฮะก็เป็นเจ้าของกองทุนนะก็ได้ออกมาบอกว่าเขาเห็นด้วยนะครับว่าหยวนเนี่ยยังไม่สามารถที่ทดแทน เงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนยังไงเนี่ยเราต้องใช้เงินดอลลาร์ต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะคำถามคือว่าทำไมนักลงทุนระดับโลกนักวิจัยระดับโลกเนี่ยถึงมองพร้อมกันว่าหยวนเนี่ยนะครับยังไม่พร้อมยังคงห่างไกลถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะดูตีตื้นออกมานะครับเริ่มหาคู่ค้าคนสำคัญได้มากขึ้นมากขึ้นแถมนะครับยังเริ่มที่จะได้เรื่องของเปโตรหยวนมาซื้อขายสกุลหยวนในฝั่งของน้ำมันอีกด้วยซึ่งจากการวิจัยนะครับมีอยู่สี่เหตุผลใหญ่ๆด้วยกันนะที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยยังคงครองแชมป์เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศอยู่นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็บอกว่าเออพูดถึงการค้าขายอย่างเดียวเนี่ยก็คงยังไม่พอนะครับมาดูในฝั่งของการเก็บสะสมตัว reserve ด้วยนะปัจจุบันเนี่ยดอลลาร์เนี่ยนะครับถือครองกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน reserve currency ของโลกใบนี้กล่าวก็คือว่าธนาคารส่วนใหญ่ของโลกหรือธนาคารกลางนี่นะครับก็ยังถือเงินดอลลาร์เป็นสัดส่วนที่มากที่สุดอยู่ดีครับแต่เนี่ยนอกจากธนาคารกลางแล้วครับในฝั่งของตลาดทุนเองก็เช่นเดียวกันนะก็มีการถือเงินดอลลาร์ด้วยนะครับและหากถามว่าอันดับต่อไปจากดอลลาร์เนี่ยคือสกุลอะไรนะครับคำตอบคือยังไม่ใช่หยวนนะครับได้แก่ทางยูโรได้ทางเงินเยนปอนด์สเตอร์ลิงและก็สวิสฟรังก์นั่นเองหากพูดถึงเนี่ยจริงๆนะครับเรื่องของปอนด์สเตอร์ลิงสวิสฟรังก์เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่เท่ากับจีนนะสวิสก็ยังเล็กกว่าอังกฤษยังเล็กกว่าเยอะนะครับแต่ทำไมเงินของเขาเนี่ยได้รับความเชื่อถือมากกว่าล่ะ ซึ่งในขณะที่คนกำลังกังวลเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกานะครับเพราะว่าค้าขายลดลงไปแล้วนะครับมีการขาดดุลมากขึ้นมากขึ้นจีนดูตีเตื้องขึ้นมาเศรษฐกิจเติบโตได้ดีกว่าอะไรแบบนี้อเมริกาเพลี่ยงพล้ำถูกไหมฮะแต่ว่าก็คนละเรื่องนะครับกับการที่เงินดอลลาร์จะเป็นเงินทุนสำรองนะครับอย่างแรกคือเรื่องของสภาพคล่องนั่นเองครับแล้วก็ในฝั่งของสถาบันธนาคารกลางรวมถึงเรื่องของตลาดทุนต่างๆนั้นก็ยังยอมรับดอลลาร์นะครับซึ่งถ้ามองเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยครับหยวนเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะครับมีสภาพคล่องน้อยมากเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ที่กระจายไปทั่วโลกคนซื้อขายดอลลาร์เป็นเหมือนภาษาไปแล้วนะครับเหมือนที่เขาหนึ่งคนเรดิโอเคยเอาบอกไว้ว่าเฮ้ยการเป็นเงินทุนสำรองการใช้สกุลเงินสกุลหนึ่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายๆเพราะเงินนะฮะ currency เนี่ยก็เหมือนกับภาษาครับเหมือนเราคุ้นชินกับเงินบาทนี่นะครับเราซื้อขายเนี่ยก็คือเป็นเงินบาทถูกไหมมันเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ง่ายเลยเหมือนเราเปลี่ยนแปลงภาษานั่นแหละครับซึ่งในโลกของ reserve currency นะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของดอลลาร์นะครับเป็นตัว treasury ตัวพันธบัตรรัฐบาลคำถามก็พอธนาคารกลางเขาถือเยอะๆเนี่ยก็ต้องมีสภาพคล่องด้วยในการเทขายถูกไหมครับเผื่อเกิดปัญหาปุ๊บเขาจะสามารถเทขายได้แต่ถามว่าหยวนเนี่ยมีพอหรือยังที่จะให้ถูกเทขายมีคนรับขนาดนั้นหรือเปล่าคำตอบก็คือยังห่างไกลอเมริกายังไงเนี่ยเงินทุนสำรองยังเป็นของอเมริกาอยู่สภาพคล่องสูงสุดนะครับข้อสองครับนั่นคือเรื่องของ government transparency นะครับหรือว่าความโปร่งใสของทางรัฐบาลนั่นเองฮะมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะนั่นคือว่ามีคนสักกี่คนครับที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงเบื้องหลังของเงินหยวนอย่างแท้จริงความจริงเนี่ยคือเบื้องหลังของจีนนะครับหรือกลไกข้างหลังเนี่ยมีน้อยคนมากที่จะล่วงรู้นะครับและนี่ความโปร่งใสเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเราไม่สามารถจะถือเงินสกุลอะไรได้นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าข้างหลังว่าทำงานอย่างไรหรือมีการเล่นแร่แปรธาตุอะไรบ้างหรือเปล่าที่อยู่ในวงในของทางจีนเขานะครับนักวิจัยเนี่ยบอกว่านะครับการขาดความโปร่งใสของหยวนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะทำให้นักลงทุนทั่วโลกเลยนะครับไม่กล้าที่จะถือเงินหยวนยังคงเทใจให้เงินดอลลาร์อย่างต่อเนื่องซึ่งเงินดอลลาร์เนี่ยก็ไม่ได้ลดค่าลงไปเลยนะครับในทางกลับกันครับเงินหยวนเนี่ยยังถูกควบคุมด้วยทางรัฐบาลจีนนะครับทั้ง fund flow การเงินเข้าเงินออกถึงแม้ในฝั่งของตะวันตกหรือก็อเมริกาเนี่ยจะพยายามนะครับตั้งใจจะผลักดันให้เงินหยวนเนี่ยเป็นเสรีมากขึ้นก็ตามแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงคุมเข้มคุม fund flow นะครับคำถามคือถ้าหยวนไม่ได้เปิดเสรีนะครับแล้วก็มีความไม่โปร่งใสขนาดนี้ใครจะกล้าถือล่ะแล้วสภาพคล่องอย่างที่บอกข้างต้นนะครับข้อที่หนึ่งคือมีไม่พอไม่ปล่อยไหลเสรีคนก็ไม่กล้าจะถือถือเดี๋ยวก็ตัวติดขัดอีกอีกท่านนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยหยวนยังมีการแทรกแซงด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ไม่เปิดเสรีอย่างเดียวนะแต่มีการแทรกแซงพยุงของค่าเงินของพวกเขาไว้แล้วก็มีการเน้นการบริโภคการซื้อขายภายในด้วยนะครับการสรุปก็คือว่าหยวนเนี่ยนะครับพอเขาประคบประหงมโดยทางรัฐบาลแบบนี้เนี่ยก็คือเอ่ออุ้มอุ้มดูแลไม่ให้หยวนเนี่ยออกไปสู่เวทีโลกเนี่ยนะครับก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยนะที่แบบท้าทายกว่ากล้าหาญกว่าไปเผชิญกับเวทีโลกแล้วก็เผชิญหน้ากับความขรุขระขรุขระเนี่ยแต่มันก็ได้ทำการพิสูจน์ตัวเองนั่นเองประเด็นที่สามเนี่ยคือเรื่องของการเมืองนั่นเองนะครับก็คือทางจีนเนี่ยนะปกครองด้วยรูปแบบของสังคมนิยมเป็นคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็สองนิยมเนี่ยก็จะมีบั้นปลายที่ไม่ค่อย work กันนะครับเพราะอาจจะการตัดสินใจผิดพลาดของทางรัฐบาลส่วนกลางก็เป็นไปได้เพราะไม่ได้มีความเสรีมากเพียงพอ อีกทั้งนะครับอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ยอมดำเนินนโยบายแบบขาดดุลทางการค้านะครับหมายถึงว่าการขาดดุลก็คือซื้อนะครับมากกว่าขายออกไปนั่นเองนะพอซื้อมากกว่าขายก็ทำให้เงินดอลลาร์บางส่วนเนี่ยก็ถูกไหลออกนอกประเทศถูกไหมครับดังนั้นนะครับประเด็นแบบนี้ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยนอกอเมริกาเนี่ยมีสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับลองนึกภาพถ้าเป็นจีนนะครับแบบจีนค้าขายเขาได้ดุลถูกไหมครับพอได้ดุลเนี่ยนะครับเงินก็ต้องตกไปหาเขามากขึ้นเงินถูกดูดเข้าไปประเทศของเขาคำถามคือพอเงินเข้าไปในประเทศของเขาเนี่ยแล้วเงินหยวนจะออกมาข้างนอกมาวิ่งข้างนอกหรือเปล่ามันก็ค่อนข้างน้อยถูกไหมครับมันในสมัยก่อนที่อเมริกาต้องการให้อเมริกาเนี่ยดอลลาร์เนี่ยครับเป็นเงินสกุลแบบว่าหลักของโลกเนี่ยคุณต้องดำเนินนโยบายแบบขาดทุนนะก็คือต้องมีเงินดอลลาร์เนี่ยไหลออกไปข้างนอกให้มากๆให้คนถือครองให้คนมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับถึงมันถึงเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ครับและข้อสุดท้ายครับนั่นคือเรื่องของพันธมิตรนั่นเองนะครับอย่างเช่นแบบว่าจริงอยู่ถ้าหยวนเนี่ยซื้อขายกับคู่กับจีนนี่นะครับก็คงต้องใช้เงินหยวนนั่นคือเรื่องจริงนะครับแต่คำถามคือว่าถ้าเป็นประเทศอื่นล่ะที่ไม่เกี่ยวกับจีนเลยเนี่ยจะซื้อขายกันจะซื้อขายด้วยสกุลอะไรคำตอบก็คือเขาเขาต้องการเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมากกว่าทางหยวนนั่นเองครับคือในเวทีการค้าโลกนะครับอเมริกาเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทที่โดดเด่นมากกว่าเยอะนะครับเพราะเขามีความเป็นเสรีถูกไหมมีข้อตกลงนะครับมีความเป็นมิตรนะครับเพื่อจะรักษาค่าเงินดอลลาร์เนี่ยให้เป็นการในการเป็นสกุลแลกเปลี่ยนด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้ามองในจีนเนี่ยจีนมีความโดดเด่นเรื่องของ manufacturing นะครับกำลังการผลิตเป็นโรงงานของโลกอะไรแบบนี้แต่ว่าการค้าโลกเนี่ยยังไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการรวบรวมหลายอย่างเช่นการค้าทางด้านการเงินนะครับวิทยาศาสตร์นะครับทางทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆนานาเนี่ยคือมีหลาย product มากและจีนเองหลายอันก็ไม่ได้เป็นผู้นำครับดังนั้นในการที่หยวนจะมาทดแทนดอลลาร์ด้วยการค้าโลกเนี่ยนะครับเขาจำเป็นต้องอมีสินค้าอื่นเนี่ยที่มากกว่าสินค้าราคาถูกเสียก่อนสิ่งน่าสนใจก็คือข้างต้นตั้งแต่เรื่องของความโปร่งใสเนี่ยความไม่โปร่งใสดูสภาพคล่องที่น้อยเนี่ยนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือในเวทีโลกเนี่ยหยวนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเป็น reserve currency เนี่ยอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งประเทศที่พัฒนาใหญ่ๆแล้วอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับออสเตรเลียพวกนี้เนี่ยหรือว่ายุโรปเนี่ยนะครับจะมาใช้เงินหยวนเป็นหลักเนี่ยมันก็นึกภาพไม่ออกจริงๆเพราะพวกเขาได้คุยกันผ่านพวกแบบโครงสร้างองค์กรนานาชาตินะครับระบบเสรีทางการค้ามีเบียบแบบแผนมีข้อตกลงร่วมกันเนี่ยแต่จีนเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบจีนๆซะมากกว่าความเอ่อ global นะครับซึ่งมาตรฐานตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนขึ้นในอนาคตนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าระบบของดอลลาร์ดอลลาร์ยูโรเนี่ยอังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขา co กันเขาแบบสร้าง network กันได้เข้มแข็งกว่าแล้วก็น่าเชื่อถือมากกว่าจริงๆจึงทำให้ถ้าไม่ใช่เงินดอลลาร์ก็เป็นเยนอย่างเงี้ยครับก็มีบทบาทสำคัญด้วยทั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าจีนเลยนะครับแต่ที่บอกเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องของการค้าขายอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของหลายอย่างประกอบด้วยกันจากตัวเงินสำรองนะครับดังนั้นนี่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเหตุผลต่างๆนะว่าทำไมดอลลาร์จะเริ่มอ่อนบทบาทลงไปนะครับเศรษฐกิจอเมริกาหรือว่าการค้าขายเนี่ยก็เริ่มลดบทบาทลงไปเพราะว่าจีนเนี่ยเริ่มตีเตื้องขึ้นมานะครับแต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าหยวนจีนจะมาพังงาดง้ำแล้วก็จะมาแซงดอลลาร์เข้าวินเป็น reserve ทุกคนต้องถือครองหยวนจีนหมดเลยอย่างเงี้ยครับก็ยังคงห่างไกลจากประเด็นนั้นอยู่อเมริกายังมีบทบาทที่ดูดีนะครับแล้วก็มี position ที่แข็งแกร่งกว่าทั้งในเวทีโลกด้วยนะครับหรือว่าในทีของยุโรปเองด้วยครับและสุดท้ายนะครับการเป็นเงินสำรองเนี่ยไม่ใช่แปลว่าคุณค้าขายเก่งอย่างเดียวนะแต่มันคือเรื่องความโปร่งใสความน่าเชื่อถือนะครับและความเสรีเรื่องของสภาพคล่องด้วยถ้าไม่มีเงินไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเงินสำรองได้อย่างไรครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะและอย่าลืมนะครับขอเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครอยากฟังความรู้เพิ่มเติมนะครับเป็น premium content เนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะแล้วก็นักลงทุนเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะรวบรวม research ดังๆต่างๆนำมาเล่ามาให้ฟังในห้องเรียนนี้นะก็มีคอนเทนต์กันแทบทุกวันเลยนะครับถ้าใครนักลงทุนต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเยอะอยู่แล้วเนี่ยติดตามเอานี้เอาไว้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าแน่นอนขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันที่ในวงในนะสุดท้ายนะครับถือที่นานกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.